สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ Google Trend กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีสินค้าที่เราสนใจหรือสินค้าที่เราอยากจะค้นหาว่า มีความนิยมมากน้อยเพียงใดนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมี keyword นะครับ อย่างเช่นวันนี้ผมมี keyword ว่า ขนมผูกรักนะครับ อ่า เมื่อเราเข้าไปค้นหาหรือศึกษา ความน่าสนใจของ Google Trend แล้ว เราจะเห็น paragraph ว่ามีความน่าสนใจมากที่สุดก็เดือนมกรานะครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ มกราคม สองห้าหกสี่ ขนมผูกรักได้มีการค้นหาหรือความสนใจที่นิยมมากที่สุดในเวลาของเดือนมกรานะครับ ขนมผูกรัก ได้มีความสนใจเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสนใจตามภูมิภาคย่อยนะครับ เป็นหนึ่งจังหวัดของประเทศไทยก็คือกรุงเทพมหานครหรือเมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ให้ความสนใจมากที่สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ อ่า ข้อความที่เกี่ยวข้องก็คือความรัก ที่มาแรงนะครับก็คือ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อความที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือขนมผูกรัก ให้ความยอดนิยมมากที่สุดหรือการค้นหามากที่สุด มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ อ่า เราจะมาเปรียบเทียบขนมผูกรักกับขนมเจาะหูนะครับ อ่า เรารู้เลยว่าเมื่อ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา มีความสนใจเป็นอันดับหนึ่งก็คือขนมผูกรัก เฉลี่ยเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันดับที่สองก็คือขนมเจาะหู เฉลี่ยเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เรามาดูอันดับหนึ่งที่ให้ความสนใจมากที่สุดก็คือขนมผูกรักนะครับ ในระหว่างเดือนมกราคมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ มกราคม สองห้าหกสี่ ขนมผูกรักมีความสนใจเฉลี่ยเป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนขนมเจาะหูเฉลี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่สองก็คือขนมเจาะหูมีความสนใจมากที่สุดในระหว่างเดือนสิงหาถึงกันยายนนะครับ ในวันที่ สามสิบ สิงหา ถึง ห้า กันยายนนะครับ พศสองห้าหกสาม มีความสนใจของขนมเจาะหูเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันดับที่สองก็คือขนมผูกรักให้ความสนใจแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ส่วนที่สองก็คือ แจกแจงเปรียบเทียบตามภูมิภาคย่อยนะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ หรือเมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเอง ให้ความสนใจขนมผูกรักเป็นยอดนิยมนะครับ ก็คือ ให้ความสนใจเฉลี่ยเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนขนมเจาะหูให้ความสนใจเฉลี่ยเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า มาดูความสนใจของขนมผูกรักนะครับ ที่ความสนใจมากที่สุดหรือการค้นหาที่เกี่ยวข้องนะครับ ขนมผูกรักให้ความสนใจมากที่สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ที่มีการสนใจหรือการค้นหานะครับผม ส่วนที่สองก็คือขนมเจาะหูนะครับ ให้ความสนใจหรือค้นหาที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจังหวัดสงขลานะครับ ส่วนที่สองก็คือจังหวัดกรุงเทพมหานครหรือเมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเอง ให้ความสนใจแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่า วันนี้เราก็มาสอนวิธีการใช้ของ Google Trend กันแล้วนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเข้า Google AdWords นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Google AdWords ก่อนนะครับ Google AdWords นะครับ เป็นเครื่องมือโฆษณาออนไลน์บนเครือข่ายของ Google ที่ช่วยให้เราเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น โดยจะมีโดยจะมีค่าใช้จ่ายในการทำโฆษณาที่หลากหลายให้เราได้เลือกใช้กับเว็บไซต์ได้ตรงตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้
อ่านะครับ วันนี้เราเอ่อเราก็เข้ามาหน้าเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ เรามากดเริ่มกันเลยนะครับผม แล้วก็มาถึงหน้าเว็บ หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ ให้เราทำการ สร้างแคมเปญใหม่นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไปที่การเข้าชมเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาที่การค้นหาครับผม กด แล้วก็ นำเว็บไซต์ของ เรานะครับ นำเว็บไซต์สินค้าของเรา ไปวางไว้นะครับ โอเคครับแบบนี้ครับ แล้วก็ดำเนินการต่อไปเลยครับผม กดดำเนินการต่อเอากดเริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วก็มาที่ อ่านะครับ เรามาต่อกันที่ การสร้างโฆษณาครับ กดอันนี้กด ไม่น่าจะไม่มีนะครับอ่านี่ครับงบประมาณนะครับ เราต้องใส่งบประมาณในการสร้าง งบประมาณของเรานะครับ งบประมาณของธุรกิจ แล้วก็กด บันทึกและดำเนินการต่อนะครับผม ต่อมาเราก็ใส่ keyword เช่นงานออนไลน์ งานออนไลน์นะครับ ก็ใส่อีกอันก็ได้ Marketing นะครับผม ก็ เสร็จเรียบร้อยก็บันทึกและดำเนินการต่อนะครับ ต่อมาเราก็มากด บันทึกเลยนะครับ นี่ก็คือการโฆษณา ขนมโปกรักของเรานะครับผม สินค้าของเรานั่นเอง แล้วก็ ก็นี่ก็คือ หน้าต่างลิงก์สินค้าของเรานะครับ เมื่อคุณลูกค้ากดเข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับผม ก็ นี่ครับเข้ามาดูได้ที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ อ่า โอเคครับนี่ก็คือหน้าต่างทั้งหมดนะครับ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ Google Alert นะคะ Google Alert เป็นบริการแจ้งเตือนผ่านอีเมลนะคะสำหรับหัวข้อที่ผู้ใช้งานสนใจการทำงานของ Google Alert นะคะ เริ่มต้นจากผู้ใช้งาน สำคัญกับการค้นหาสิ่งที่สนใจนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่าน keyword ที่สำคัญได้เลยค่ะ ก็มา คลิกเข้าไปที่ Google Alert เลยนะคะ แล้วก็คลิกอันแรกเลยค่ะ หน้าตา Google Alert จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามเนื้อหาใหม่ที่น่าสนใจจากเว็บได้นะคะ ก็ตอนแรกเลยเราจะหา keyword ที่เราสนใจนะคะ หาของหนูก็คือ ขนมผูกรักเมืองสตูลนะคะ โอเคค่ะ จะขึ้นมาการแจ้งเตือนจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ข้อมูลต่างๆแบบนี้เลยค่ะ ก็ขนมผูกรักขนมผูกใจเมืองสตูล ก็มันจะมีเพจของแต่ละเพจอยู่นะคะ ก็ถ้าจะเลือกสร้างการแจ้งเตือนนะคะ กดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มันจะมีการแจ้งเตือนผ่านอีเมลนะคะ เลือกผ่านอีเมลได้เลยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ